อัปเดตข้อมูลอายาโตะคำถามพบบ่อย ตกลงอายาโตะสายเลือด หรือว่าสายพลังโจมตีกันแน่ครับ และอีกหนึ่งคำถาม ระหว่าง Artifact Heart of Depth กับ Artifact ใหม่ใส่อันไหนดีครับ มาหาคำตอบในคลิปนี้กัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลของอายาโตะให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่สรุปมาจากไลฟ์อีกทีหนึ่งนะ เกี่ยวกับการคำนวณทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือว่าค่าพลังโจมตีก็ตามครับ ใครรู้สึกว่าดูในคลิปนี้แล้วไม่ละเอียดพอไปตามดูในไลฟ์ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครทุกคนสามารถเติมผ่าน UID ได้ด้วยนะ ถูกสะดวกไว้ใจง่าย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่อายาโตะของเรานะครับผมล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการอัปเดตข้อมูล มีการปรับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของความแรง ทั้งในเปอร์เซ็นต์ความแรงของสกิล แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เอาเลือดเนี่ยไปบวกเพิ่มในสกิลธาตุครับ รวมไปถึงจะมีการปรับ cooldown จากเดิมเนี่ย 20 วินาที ปรับเหลือแค่ 12 วินาทีครับ แล้วจากเดิมเนี่ยจะมีเรื่องของการโจมตีปกติตัวละครอื่นเพื่อลด cooldown ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ เป็นการ fix cooldown ลงไปเลย 12 วินาทีครับ ส่วนสกิล ulti เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ การปรับในเวอร์ชันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้อีกในอนาคตนะ แต่สิ่งที่ผมต้องการมาบอกเพื่อนๆกันจริงๆในคลิปนี้นะครับ ก็คือคำถามพบบ่อยว่าตกลงอายาโตะเนี่ยสาย HP หรือว่าสาย Attack กันแน่ พลังชีวิตหรือพลังโจมตีกันครับคำตอบของผมเนี่ยผมใช้การคำนวณทั้งหมดมาตอบเพื่อนๆกันนะ จากเดิมนะครับที่เราเนี่ยมีดาบเพียบไปหมดเลยเนาะที่ผมแนะนำไป แต่จะมีดาบอยู่ 2 อันครับที่โดดเด่นมากก็คือดาบประจำตัวแล้วก็ดาบเจดครับ ผมขอคำนวณ damage ทั้งหมดจาก 2 ดาบนี้เป็นตัวแทนก่อนนะครับ แล้วก็คำนวณที่ขัดเกลา1ด้วย ซึ่งตัวนี้ครับจะเป็น damage สรุปมาจากตัวไลฟ์นะ เป็น damage การฟันครั้งที่ 3 ของสกิลธาตุแล้วก็ damage สกิล ulti นะครับเราลองมาสังเกตกันนะครับ ในสาย Attack เนี่ยตัว damage ของดาบทั้ง 2 อันนะ ถ้าเราเล่นสาย Pure Attack ไปเลย เอาดาบเจดมาเล่นสาย Pure Attack ไปเลยเนี่ย สังเกตว่าดาบประจำตัวเนี่ยจะชนะไปนะครับ ในจุดที่เป็นสกิลธาตุนะ เพราะว่าดาบประจำตัวเนี่ยจะมีการเสริมเรื่องของการโจมตีปกติ ซึ่งในสกิลธาตุตรงนี้จะได้ใช้เต็มๆ damage ที่ออกมาเลยค่อนข้างแรงกว่าครับ ดาบประจำตัวอยู่ที่ 1738 แต่มีวงเล็บด้านล่างนิดนึงว่า damage 1738 เนี่ยเขาจะมาจากการเก็บ stack ของดาบเต็มแล้วนะ แล้วค่อยกดใช้ แต่ถ้าไม่มี stack เลยจะอยู่ที่ 9,035 นะครับ สกิล ulti อยู่ที่ 6,750 อันนี้เป็นดาบประจำตัวเนาะสำหรับดาบเจดครับ damage อยู่ที่ 9,182 จะสังเกตว่าจะสูงกว่าแบบไม่มี stack แต่จะต่ำกว่าแบบมี stack ของดาบประจำตัวนะครับ ส่วนสกิล ulti เนี่ยตัวดาบเจดจะชนะไปนะครับผม แต่ก็เป็นหลักร้อยเนาะทุกคน damage แทบจะไม่ได้ต่างกันมากเลยสำหรับดาบ 2 ดาบนี้ในสาย Attack ครับ ถัดมาครับเรามาลองปรับตัวของอายาโตะเนี่ยเป็นสายเลือดเต็มๆนะ damage ที่คำนวณออกมานะครับ ดาบประจำตัวอยู่ที่ 9,049 นะ ในขณะที่ดาบเจดอยู่ที่ 9,126 ครับ และในสกิล ulti เนี่ยดาบประจำตัวอยู่ที่ 5,821 และดาบเจดอยู่ที่ 6,609 ครับผม จะสังเกตได้ทันทีว่ากรณีสายเลือดนะครับ ดาบเจดเนี่ยจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของสกิล ulti ที่สูงกว่าตัวของดาบประจำตัวอย่างชัดเจนนะ ส่วนสกิลธาตุเนี่ยก็สูงกว่านิดเดียวครับ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างสาย Attack แล้วก็สายเลือดตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าดาบเจดเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ กรณีที่เล่นสาย Attack หรือว่าสายเลือดก็ตาม แต่จะมีจุดหนึ่งที่จะทำให้สายเลือดเนี่ยกระโดดขึ้นมา แล้วก็เป็นการใส่ดาบเจดที่ดีกว่าด้วยนะครับ ก็คือในกลุ่มดาวที่ 2 ของตัวละครนี้นั่นเองครับ ที่จะมาบวกเลือดไปอีก 40% แล้วก็มีเรื่องของการคำนวณสกิลธาตุเพิ่มขึ้นมาอีก1 stack เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นดาบเจดในกลุ่มดาวที่2นะครับสายเลือดเนี่ยเรียกว่าแรงกว่าแน่นอนนะครับคำถามถัดมาครับ แล้วถ้าเราผสมระหว่าง 2 สายนี้ล่ะ ทั้งสาย Attack แล้วก็สายเลือดเลย แบ่งกันคนละครึ่งเลยนะครับผม แบ่ง stat คนละครึ่งไปเลยครับ สายผสมเนี่ยปรากฏว่า damage ที่ออกมานะครับ ก็จะอยู่ระหว่างกลางระหว่าง 2 สายเลยนะ ไม่ได้โดดขึ้นไปจากสายปกติเลยครับ ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำสายใดสายหนึ่งเนาะแล้วหลุดมาเป็นอีก status หนึ่งอย่างเช่น เพื่อนๆเล่นสายเลือดอยู่ในดาบเจดนะครับผมแล้วหลุดได้ Attack มาก็ไม่ต้องเสียใจได้ใช้เหมือนกัน เช่นเดียวกันกับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นดาบประจำตัวสายพลังโจมตี แล้วหลุดมาเป็นเลือดก็ถือว่าได้ใช้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสายผสมตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้เล่น แต่จะเป็นตะการบอกว่าถ้าหลุดได้ status อีกสายหนึ่งมา ก็ถือว่าได้ใช้งานครับคำถามถัดมาครับกับ Artifact เซตไหนดีครับสำหรับอายาโตะคำตอบนะครับก็จะมาจากการคำนวณของผมเหมือนกันนะ แล้วจะใส่ status เป็นยังไงดี ถ้าเราเอาสาย Attack เนี่ยมาปรับปรุงเนาะเอาสาย Attack มานะครับยืนเป็นพื้นฐานเอาไว้ก่อน แล้วเอา Attack เนี่ยมาใส่ Heart of Depth Damage ที่ได้ก็จะกระโดดเด้งขึ้นมาประมาณนี้ ซึ่ง Heart of Depth เนาะทุกคนเขาก็จะมีเรื่องของการบวกโบนัสธาตุน้ำแล้วก็มีเรื่องของการบวกการโจมตีปกติ เพราะฉะนั้น damage เนี่ยก็จะกระโดดมาจาก 10,000 เป็น 12,000 แบบนี้นะครับ ในขณะที่ Artifact ใหม่นะครับผม ซึ่ง Artifact เซตเนี้ยจะมีเงื่อนไขนิดนึงว่าโอกาสที่จะติด damage ตัวนี้นะครับ 14,000เนี่ยจะมีโอกาสแค่ 36% นะครับผม ซึ่งเขาจะ stack เพิ่มไปเรื่อยๆนะ แต่ 36%ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ในขณะที่สกิล ulti เนี่ยตัวของ Heart of Depth เนี่ยก็จะนำไปนิดหน่อยนะครับผม เช่นเดียวกันกับกรณีของเจดเนี่ยก็จะถือว่าเคสคล้ายๆกันเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นส่วนตัวถ้าเอาชัวร์เรื่อง damage แล้วก็คงที่แน่นอนไม่ต้องไปลุ้นกับ 36% Heart of Depth จะตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าอยากได้ damage กระโดดไปกระโดดมา มี damage ที่กระโดดสูงด้วย มี damage ที่กระโดดต่ำด้วย ตัว Artifact ใหม่ก็จะตอบโจทย์ครับ ทีนี้คำถามของเราเนี่ยที่ถามว่าเราจะใส่ Artifact เซตไหนดีคำตอบเนี่ยก็จะถูกรวบรวมมาตั้งแต่ต้นคลิปมาเลยนะครับ กรณีที่เพื่อนใส่ดาบเจดนะครับผม แล้วก็มีกลุ่มดาวที่กลุ่มดาว 2 ขึ้นไปเนี่ย ดาบนี้ จะเหมาะกับสายพลังชีวิตมากๆนะครับผม ดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าเป็น Heart of Depth หรือว่า Artifact ใหม่ แต่ผมเชียร์เป็น Heart of Depth มากกว่า ตัวของ Artifact Set Stack เนี่ยเขาก็จะหาเป็นพลังชีวิตนะ ในกรณีใส่ดาบเจดนะครับผม จะทำให้ผลของตัวเลขเนี่ยค่อนข้างคงที่มั่นคง ไม่ต้องมานั่งเก็บ stack ของดาบประจำตัวเลย แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสี่ยง 36% ของ Artifact ใหม่ด้วย ผมค่อนข้างเชียร์มากๆเลยดาบเจด C2 แล้วก็ใส่ Artifact เป็นพลังชีวิตได้เลยครับ ตอนกลุ่มดาวที่ 01 นะครับผมการคำนวณ damage ของเราเนี่ยจะหนักมาตัวของ damage มากกว่าการเปลี่ยนเลือดมาเป็น damage นะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆปลดหมู่ดาวที่ 2 แล้ว มันจะหนักไปทางเลือดมากขึ้นนะครับจะทำให้การเปลี่ยนเลือดมาเป็น damage เนี่ยสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้เล่นสายเลือดคุ้มมากขึ้น ดังนั้นการใส่ดาบเจดก็ตาม หรือว่ากลุ่มดาวที่ 2 ขึ้นไป ผมว่าสายเลือดถือว่าคุ้มค่าเลยครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับก็คืออื่นๆเลย ไม่ว่าเพื่อนๆจะใส่อาวุธอะไรก็ตามที่ใส่เน้นไปทางค่าพลังโจมตี เพราะดาบอื่นจะไม่มีดาบที่มันมาบวกเอาเปลี่ยนจากเลือดมาเป็นพลังโจมตีอะไรอย่างนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นดาบอื่นๆนะครับให้เพื่อนๆเล่นเป็นสายพลังโจมตีได้เลย ใส่นาฬิกาเป็นพลังโจมตีได้เลย อันนี้คือจุดต่างระหว่างตัวของดาบเจดกับดาบอื่นอย่างชัดเจนเลยครับ ส่วน Artifact Set ก็ยังแนะนำเป็น Heart of Depth อยู่ดีนะ ออฟลองก็หาเป็นพลังโจมตีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นก็เป็นเนื้อหาที่ผมสรุปมาให้ในคลิปนี้นะครับผม จริงๆแล้วผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าในอนาคตเขามีการ buff เรื่องของการคำนวณเลือดเข้าไปอีก จะมีโอกาสที่สายเลือดเนี่ยจะแซงตัวสาย Attack ได้แน่นอนนะครับ และณปัจจุบันถ้ามีกลุ่มดาวที่ 2 สายเลือดเนี่ยจะกระโดดขึ้นมาโดดเด่นนะครับผม คราวนี้เราก็จะต้องรอนะครับผมว่าเขาจะอัปเดตเจ้าอายาโตะเนี่ยไปในทิศทางไหนต่อครับ เขาจะหนักมากลับมาเป็นเรื่องเสริมค่าพลังโจมตี หรือว่าจะเสริมไปทางเลือด อันนี้ต้องรอติดตามเลยครับว่าเกมจะปรับอายาโตะไปในทิศทางไหนต่อ แต่อย่างน้อยคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเตรียมดาบกันรอได้เลย ถ้าเพื่อนๆมีดาบเจดฟาร์ม Heart of Depth ได้เลยนะครับ แล้วก็ฟาร์ม Heart of Depth ที่เป็นสายเลือดได้เลย ถ้าเพื่อนๆเล็งที่จะเปิดดาบประจำตัว หรือเพื่อนๆเล็งที่จะใช้ดาบอื่นๆ เพื่อนๆก็ฟาร์ม Heart of Depth ได้เช่นกัน แต่หาตัวของออฟเนี่ยเป็น Attack ได้เลย แต่ตัวนี้แอบจะต้องระวังว่าถ้าเขา buff เพิ่มไปอีกไม่ว่าจะเป็นสายไหนสายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ลองไปตัดสินใจกันดูว่าเราควรหา Artifact ได้เลยหรือเปล่า ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะเริ่มหา Artifact Heart of Depth เลย แต่มันจะออกมาเป็น Off Attack หรือ Off เลือดเนี่ย ผมก็จะเก็บเอาไว้ทั้งคู่ก่อนครับ และเดี๋ยวก่อนอายาโตะจะเข้าอีกหนึ่งที่ เราจะมาอัปเดตข้อมูลกันอีกทีนึงเนาะ แล้วเราจะมาสรุปกันอีกทีนึงครับว่าใส่อันไหนคุ้มกว่ากันสำหรับเวอร์ชันนี้ก็หวังว่าจะเป็นการอัปเดตอายาโตะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจตัวละครมากขึ้นเนาะ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 5759 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบให้มาอัปเดตกันบ่อยๆ แบบนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็อายาโตะน้อยของผม ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.